รู้เห็นเป็นบุญ
สวัสดีครับช่วงบุญนำพาวันนี้ครับน้องนะโมอาสาพาเที่ยว สวัสดีครับน้องนะโม
สวัสดีครับ
น้องนะโมจะพาพวกเราไปเที่ยวไหนลูก
วันนี้น้องจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวที่วัดเทพนมเชือดอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
โอ้โหจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่อยู่ภาคไหนของประเทศไทยเนี่ย
อยู่ภาคใต้ของประเทศไทยครับ
วันนี้นะครับเรามาไกลกันถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นภาคใต้เนาะเอ๊ะหรือภาคเหนือ
ภาคใต้ครับ
<laughs> ทำไมน้องถึงพามาเที่ยววันนี้ลูก
เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีต้นไม้เยอะแล้วก็บรรยากาศร่มเย็นแล้วก็มีถ้ำด้วยครับ
มีถ้ำน่ากลัวไหมครับ
ไม่น่ากลัวครับ
อ๋อทำไมถึงไม่น่ากลัวครับ
เพราะว่าเราไปกับคนเยอะๆครับเราก็จะได้มีเพื่อนเราจะได้ไม่กลัวครับ
อ๋อแต่เราที่กลัวนี่คือกลัวอะไรลูก
กลัวผีครับ
น้องกลัวผีเหรอ
ใช่ครับ
เคยเห็นไหม
ไม่เคยครับแต่กลัวอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ลุงอ๋อจะพาให้น้องนโมหายกลัวผีดีไหม นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยยังไปเลยไหม
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ลุงอ๋อครับตอนนี้เราก็มาถึงปากถ้ำกันแล้วนะครับ
อ้าวเหรอแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อครับ
เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในถ้ำเพื่อที่จะสวดมนต์นั่งสมาธิไหว้พระกันครับ
โอ้ลุงอ๋อแอบมองเห็นจากตรงนี้เนี่ยพระพุทธรูปทำไมหน้าดุมากเลยครับ
เพราะว่าในสมัยพระเจ้าศรีธรรมโศกราชเนี่ยมีโรคระบาดครับแล้วก็แก้ไม่ได้ปุโรหิตก็เลยบอกให้พระเจ้าศรีธรรมโศกราชเนี่ยเปลี่ยนใบหน้าของพระพุทธรูปให้กลายเป็นหน้ายักษ์ให้หมดเพื่อที่จะขับไล่สิ่งชั่วร้ายบนโลกนี้ให้หมดเลยครับ
อ๋อแล้วตอนนั้นหายไหมครับ
หายครับ
แสดงว่าพระพุทธรูปที่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์มากเลยสิ
ใช่ครับ
โอ้งั้นต้องรีบไปกราบกันเลยเดี๋ยวนี้เลย
ครับไปกันเลยนะครับ
ไป
เนี่ยครับลุงอ๋อพระพุทธรูปตรงนี้เนี่ยก็จะน่าดุอย่างที่เราเห็นกันเลยครับ
โอ้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเท ลุงอ๋อครับน้องเห็นว่าข้างหลังนี้มีถ้ำอยู่นะครับน้องว่าเราจะไปนั่งสมาธิในถ้ำนั้นดีไหมครับ
ทำไมถึงอยากให้ไปนั่งในถ้ำครับ
เพราะว่ามันสงบดีครับ
งั้นเราไปกันเลยเนาะ
ครับ
ไป โอ้น้องครับถือว่าเป็นถ้ำที่สัปปายะมากๆเลยลุงอ๋อมีความรู้สึกว่าพอเข้ามานี่มันเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ
น้องกลัวไหมนี่
ครึ่งหนึ่งครับ
อ้าวเหรอแล้วอีกครึ่งหนึ่งอะ
อีกครึ่งหนึ่งก็ไม่กลัวครับ
ทำไมถึงไม่กลัวหรอก
เพราะว่าทุกคนอยู่ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราหลับตาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็หนีไปกันหมดแล้วกลัวไหม
กลัวครับ
เอ้ยไม่ต้องกลัวเราอยู่กับพุทโธไม่กลัวนะครับเนาะได้ไหมทำได้ไหมครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาทำสมาธิกันดีกว่านะครับเนาะอ่ะพร้อมเนาะ
ครับ
พุทโธไปเรื่อยๆนะยิ่งกลัวยิ่งพุทโธนะทำได้ไหม
ครับ
โอเคเรานั่งไปเรื่อยจนกว่าจะมีสัญญาณหมดเวลานะครับ
ครับ
โอเคพนมมือก่อนอธิษฐานก่อน ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
น้อมถวายการปฏิบัติบูชา วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ดีของพวกเรานะ
ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากให้น้องเนี่ยพาไปไหนอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ รู้เห็นเป็นบุญ
ดีใจมากครับที่ได้เห็นน้ำเจอตาน้ำที่ใหญ่มากครับ
ดีใจมากๆเลยค่ะ
น้ำมันเยอะมากเลยครับ
ไม่คิดว่าจะได้น้ำมากขนาดนี้ค่ะ
ชื่นใจมากเลยค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะ จะไม่ขาดแคลนน้ำอีกแล้วค่ะ
สวัสดีครับผมอ๋อณัฐนาหลงบางพลีครับวันนี้นะครับเรามีภารกิจการเจาะน้ำบาดาลที่โรงเรียนบ้านซำมูลนากอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินั่นเองครับ สวัสดีครับสวัสดีครับลมอะไรหอบมา
อยากตามพี่อ๋อมาทำบุญด้วยค่ะ
มากันทั้งครอบครัวเลยวันนี้นะครับมีแรงบันดาลใจอะไรเป็นพิเศษไหมนี่
ทุกครั้งที่มูลนิธิได้ไปเจาะน้ำสร้างประโยชน์ให้คนอื่นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วย
ผมก็รู้สึกประทับใจมากได้เป็นเจ้าภาพในการเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กด้วยน้องปุณก็รู้สึกดีใช่ไหมครับ ได้ปลูกฝังให้ลูกได้เห็นการที่เรามาให้แบ่งปันให้คนที่เขาขาดหรือเขามีน้อยกว่าเรา
นี่ก็เป็นสไตล์การเลี้ยงลูกอย่างหนึ่งไหม
ผมอยากให้เขาเห็นในสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นประสบการณ์หรือการกระทำแบบนี้มันไม่ได้หาได้ง่ายๆ
ถามน้องปุณบ้างดีกว่าน้องปุณลูกเป็นยังไงบ้างวันนี้
ตื่นเต้นแล้วก็ไม่เคยเจอสิ่งใหม่ๆแบบนี้ครับ
ตอนที่เราให้เขาเรารู้สึกยังไงบ้าง
ใจเราก็อยากกินแต่ว่าก็ต้องให้ก่อนต้องทำภารกิจให้เสร็จก่อน
คือตอนที่เขาแจกเนี่ยเราเห็นแววตาเขาเนี่ยเขาดีใจไปกับเด็กด้วยที่ได้กินนะคะเนี่ยแหละเป็นประสบการณ์ที่เราแบบต้องมาสถานที่จริงเจอของจริงอย่างเงี้ยค่ะพี่อ๋อ
แล้วน้องคิดว่าสิ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นแก่น้องปุ่นครับ
มันเป็นการแบ่งปันที่คนที่เราไม่รู้จักเป็นการให้ที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆอยากให้ลูกได้มาสัมผัสแล้วก็มีประสบการณ์จริงโดยตรงว่าน้องๆที่นี่เขาอยู่กันยังไงเขาใช้ชีวิตยังไงแล้วทำไมเขาถึงอยู่ได้ท่ามกลางความขาดแคลนเขาจะได้รู้คุณค่าของสิ่งที่เขามีอยู่ค่ะ
นับเป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะคะที่ทางโรงเรียนของเราได้รับจากมูลนิธิในครั้งนี้นะคะ
จะมีน้ำใช้อย่างพอเพียงแล้วค่ะ
ตั้งใจว่าจะแบ่งปันน้ำให้สำหรับชุมชนที่อยู่รอบข้างโรงเรียนเพราะว่ามีปัญหาเรื่องน้ำเหมือนกันครับ
ขอขอบคุณ มูลนิธิบูรณพุทธมากเลยครับ วันนี้เด็กๆมีความสุขมากครับรวมถึงพวกเราด้วยก็มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับที่ได้รับรู้แล้วก็มีส่วนในบุญนี้อนุโมทนาในมหากุศลนี้ร่วมกันนะครับสาธุ
มีบุญอะไรไหมครับที่สามารถทำด้วยตนเองได้ตลอดเวลา
ทำใจให้ดี ทำใจให้สบายเมื่อทุกข์ก็ปล่อยวาง ทำได้ตลอดเวลาและทำได้ดีด้วย นี่อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองเนี่ย ครูบาอาจารย์ก็จะบอกว่า รู้จักลมหายใจไหม ทุกคนต้องหายใจ อย่าลืมลมหายใจนะ ระลึกรู้ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้นี่ก็อย่าลืมนะทำได้ตลอดเวลา
สมาธิภาวนาตามหลักของพระพุทธเจ้านั้นท่านฝึกสอนให้อบรมสมาธิเพื่อให้จิตสงบนิ่งเป็นสมาธิสร้างพลังงานเพื่อความเป็นอิสระแก่ตัวเอง ไม่ตกอยู่ในอำนาจของสิ่งใดจิตจะสงบก็สงบเองจะรู้ก็รู้เองแล้วก็ไม่ตกอยู่ในอำนาจของกิเลสและอารมณ์จุดที่เราควรจะระมัดระวังในขั้นต้นเราอาจจะได้รับคำแนะนำว่าเมื่อทำสมาธิจิตให้สงบสว่างลงไปแล้วให้ส่งกระแสจิตไปติดต่อกับวิญญาณในเบื้องบนให้เอาวิญญาณพระพรหมบ้างวิญญาณพระอรหันต์บ้างให้มาช่วยจิตให้มีสมาธิให้สมาธิให้ฌานให้ญาณแก่กล้าขึ้นบางที ทำจิตให้สงบสว่างไปแล้วเกิดภาพนิมิตขึ้นมาเห็นพระอินทร์พระพรหมก็เข้าใจว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้วิเศษจะมาช่วยญาณช่วยฌานของเราให้แก่กล้าขึ้นแล้วก็น้อมเอาภาพนิมิตนั้นเข้ามาในตนเกิดมีการเป็นการประทับทรงสภาพจิตที่สงบสว่างมีปีติมีความสุขจะเปลี่ยนสภาพไปทันทีกลับมีอาการอึดอัดแน่นในจิตในใจจิตไม่เป็นตัวของตัวเองเพราะตกอยู่ในอำนาจของสิ่งที่เข้ามาแทรกสิงอันนี้เรียกว่าสมาธิที่ดำเนินไปในทางที่ผิดอันนี้เป็นเรื่องที่พุทธบริษัทควรจะระมัดระวังและอีกอย่างหนึ่งการทำสมาธิด้วยวิชาอาคมทางไสยศาสตร์บางอย่างในเมื่อบริกรรมภาวนาไปแล้วก็คล้ายๆกับว่ามีสิ่งที่มาครอบจิตครอบวิญญาณของตัวเองให้หมดอิสรภาพในการที่จะดำเนินไปโดยลำพังของตนเองจิตและวิญญาณของตนเองตกอยู่ในอำนาจของสิ่งอื่นการภาวนาอันใดซึ่งมีอำนาจหรือมีผู้วิเศษอันใดมาบังคับจิตการภาวนาอันนั้นเป็นการไม่ถูกต้องการภาวนาตามหลักของพระพุทธเจ้าต้องทำจิตให้เป็นอิสระอยู่เหนืออำนาจของสิ่งทั้งปวงทีนี้แผนของการละกิเลสทั้งหลายนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปตั้งใจละกิเลสในใจเพียงแต่ว่าเจตนางดเว้นจากบาปความชั่วตามกฎของศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วก็มาสร้างพลังทางจิตด้วยสมาธิวิธีเพื่อสร้างพลังจิตของตนเองให้สงบให้มีพลังงานคือตัวสติเมื่อสติสัมปชัญญะมีพลังแก่กล้าขึ้นแล้วจะกลายเป็นปัญญาสามารถกำหนดตามรู้อารมณ์จิตทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาในเมื่อสิ่งใดมายั่วยุให้เกิดกิเลสและอารมณ์เกิดความดีใจเสียใจทุกข์ปรากฏขึ้นผู้มีสติสัมปชัญญะจะมองเห็นทุกข์อริยสัจแต่ในเมื่อทุกข์บังเกิดขึ้นในจิตผู้ปฏิบัติกำหนดดูทุกข์ที่เกิดขึ้นกำหนดดูทุกข์ที่ดับไปเมื่อสติสัมปชัญญะแก่กล้าขึ้นก็จะกลายเป็นปัญญาสามารถกำหนดรู้ทุกข์ที่เกิดดับเกิดดับอยู่นั้นว่านอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นดับไปในจิตของผู้ปฏิบัติจะมีความรู้เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาซึ่งจะไปตรงกันกับความรู้ของท่านอัญญาโกณฑัญญะหลังจากที่ท่านฟังธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงประทานแสดงแล้วก็เกิดความรู้ความเห็นในธรรมะของจริงขึ้นมาว่ายังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาอันนี้คือเป็นจุดสูงสุดของการรู้ธรรม
รู้เห็นเป็นบุญ